มื้อนี้นะจ๊ะแม่พิงทำแจ่ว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  แจ่วปลานิล เมื่อกี้ขั่วพริกแล้ว ก็ต้องตำพริกให้มันแหลก แม่พิงก็ต้มหม้อปลาร้าปลานิลแล้ว พอเราตำพริก ตำไปกว่ามันจะละเอียด
กระเทียมลง
เราเอากระเทียมลง
พริกแหลกแล้ว
พริกแหลกแล้วก็กระเทียมลงนะคะ แล้วก็จะตำตำตำต่อไป พริกกับกระเทียมนี้เราต้อง คั่วหรือว่าย่าง ให้มันนะสุกๆจนเหี่ยว แล้วค่อยเอามาตำนะจ๊ะ พอพริกกับกระเทียมแหลกแล้วเราก็เอาปลาลงนะคะ เนื้อปลานิล
เนื้อปลาที่
เอาก้างออกแล้ว คัดเอาก้างออกแล้วนะจ๊ะ ต้องคัดเดี๋ยวดีดีๆเดี๋ยวก้างตำคอ แล้วก็มาโขลกให้เข้ากัน แม่พี่ไง
แมวก็รับเศษก้างปลา
กินพร้อมเฮ็ดพร้อม
แซ่บ
กินหม้อปลาร้าเฮ็ดพร้อมแซ่บหลายว่าซั่น
ปลาหม้อปลาร้าต้ม มะนาว
ใส่น้ำปลาลงไปนะจ๊ะแหลกแล้ว เนื้อปลาแหลก
ผงนัวนิดนึง
ผงนัว น้ำปลากับผงนัว
ก็มะขาม
พอเราปรุงเครื่องเราก็ตำ
ให้เข้ากัน
ตำให้เข้ากันนะคะ งานนี้ ก็ตั้งให้ดีๆก่อน
ใส่ละ
สุดท้ายนะคะ
เดี๋ยวกรองก่อน
แม่กำลังไปกรองน้ำปลาร้า ก็นำน้ำปลาร้ามาเทใส่ กินแบบบ้านๆ คน ให้เข้ากัน ยั่วๆ กลายเป็นแจ่วออกมาแล้วค่ะ ต่อไปเป็นการซิม ซิมแซ่บบ่แซ่บเมื่อไหร่ก็ปรุงเพิ่มไหม นะจ๊ะ อย่างแรงแน่ก็ที่ได้เท่านี้นะจ๊ะ อากาศยามเย็น อันนี้กิน แจ่ว ต่อไปนะคะ เราจะทำการลวกผัก ตั้งกระทะไฟน้ำพร้อม ผักมา
ผักกำลังลง
ผักยังไม่มา ผักกำลังลง โอ้ยนึกว่าเตรียมผักไว้แล้วเว้ย โอ้ยผู้ละ
ผักกำลังลง
เอามันไปปลายลงมามันรวดแม่มันนี่ถึกเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าเพิ่น โอ้โห
กำลังลงมา
รุ่นนี้อ่ะ ทั้งว่าเตรียมไว้ละ
อยู่บนยอดไม้
เป็นผักแคนะคะ ช่วยในการขับถ่ายระบายดี คนแก่ผู้เฒ่าวัยรุ่นเด็กกินได้หมดผักแคระบายดี
ปลอดสารพิษ
มันก็ปลอดสารพิษแล้วบ่ได้ฉีดยา อันทั้งดอกทั้งใบกินได้ ลำต้นก็มาตำใส่ปลาร้า ยายพาเฮ็ดกินตั้งแต่น้อย โอ้ เฮ็ดได้หมด ต้นผักแคมีประโยชน์หลาย ป๊าดค่ะ เป็นการฆาตกรรมต้นผักแค โดยนางหนูพิง โอ้
แค
ได้แล้ว
กำลังกวกลงหม้อ ผักปลอดสารพิษขนาดแท้
ตอนทำการเด็ดจะเอามาลวกนะคะ เด็ดอยู่ สังเกตได้เด้อพี่น้อง ถ้าหม้อมีควันขึ้นนะ แสดงว่ามันฮ้อนแล้วได้ที่ เอาผักแคลงไป ไปลวกนะจ๊ะ พอลวกผักแคสุกแล้วก็เอามากินกับแจ่วปลานิลที่เราทำก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า